เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแปลงร่างกันเลยนะครับ แปลงร่าง สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เข็มขัดมาสไรเดอร์ไกมุ แบบมี lock seed ติดกับตัวเข็มขัดนะครับ นี่คือ lock seed นะครับ อันนี้เป็น lock seed ส้มนะครับ อันนี้เป็น lock seed กล้วยนะครับ อันนี้เป็น lock seed องุ่นนะครับ อันนี้เป็น lock seed เมลอนนะครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับ นี่เป็น lock seed สับปะรดนะครับ อันนี้เป็นสายเข็มขัดนะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกนะครับ อันนี้ faceplate บารอนนะครับ อันนี้ซังเกสึนะครับ อันนี้ไกมุนะครับ สวิตช์ปิดเปิดของตัวเซนโกคุไดเวอร์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เลื่อนมาที่ O นะครับ เลื่อนอย่างนี้นะครับ มีเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้คือ faceplate แล้วใส่ตรงข้างๆนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ เวลาจะถอดออกกดตรงนี้นะครับ มันจะยุบเข้าไปนะครับ ให้ ถ้าเกิดจะถอดกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึง faceplate ออกได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เรามาเปิดสวิตช์ lock seed กันนะครับ สวิตช์ lock seed เป็นสีแดง เปิดไปที่ตัว O เหมือนกันกับเซนโกคุไดเวอร์นะครับ จะมีเสียงเหมือนกันนะครับ เป็นของเล่นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ มีไฟ มีเสียง เสียงว่า ถ้าเป็นภาษาไทยจะเสียงว่าส้มนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ จะมีเสียงนะครับ กดลงไปจะมีเสียง lock on นะครับ และตรงนี้ก็จะมีเพลงนะครับ แล้วก็สับครับ แล้วก็จะมีไฟด้วยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ จะใส่สายก็ดึง ต้องเอาสายออกมาก่อนนะครับ กด2ปุ่มนี้นะครับ มีปุ่มสีดำตรงนี้อยู่นะครับ กดลงไปเลยครับ ดูว่าอันไหนเป็น L อันไหนเป็น R นะครับ อันนี้เป็นฝั่ง L มีเขียนว่า L อยู่นะครับ ใส่ L ลงไปอย่างนี้นะครับ ส่วน R ก็ทำเหมือนกันนะครับ ส่วน R ก็กด วางแล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะได้ใส่ L ได้แล้วนะครับ พอใส่สายเข็มขัดเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นสายเข็มขัดอย่างนี้นะครับ ต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ต่ออย่างนี้นะครับ ก็อีกอันนึงก็จะต่ออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สับอีกหนึ่งทีจะเป็นเสียงอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเสียง แค่ ถ้าเกิดหนึ่งครั้งก็จะมีเสียง แบบหนึ่งถ้าสองครั้งก็มีเสียงแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็สับเนี่ยครับ อันนี้คือเสียงแรกนะครับ ถ้าเสียงที่สองก็สับสองทีนะครับ โอเรนโอเละนะครับ แล้วก็สับสามทีนะครับ อันนี้ Orange Sparking นะครับ อันนี้ก็สับ สี่ทีก็จะเป็น Orange Sparking เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าจะเป็น faceplate ก็ดึงตรงนี้ออกนะครับ เวลาดึง ถ้าเวลาจะเอาตัว Lock seed นี่ออกก็ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงอันนี้ออกมานะครับ ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ จะดึงออกมานะครับ จะกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่เป็น faceplate ไกมุที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะว่างนะครับ อันต่อไปก็คือบาลอนนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับ ใช้วิธีการเดิมดันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จะมีร่อง เหมือนเดิมนะครับ ดันเข้าไปเลยครับ สุดเลยนะครับ จะมีเสียงนะครับ เสียงว่าคามอนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดันไปอย่างนี้จะมีเสียงนะครับ แล้วพอเวลาจะดันไม่เหมือนของไกมุนะครับ ที่ดันไปข้างหลังครับ แต่ของบาลอนดันขึ้นครับ แล้วจะมีเสียงครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ จะมีเสียง นะครับ จะมีเสียงให้เรา จะมีเสียงก่อนที่เราจะสับนะครับ แล้วก็ จับดาบตรงนี้แล้วก็ฟันลงไปเลยนะครับ ก็จะมี ไฟมีเสียงนะครับ มีเสียงนี้นะครับ ต่อไปก็สับหนึ่งทีนะครับ นี่คือ banana scar นะครับ นี่คือสับหนึ่งทีนะครับ เหมือนไกมุนะครับสองทีก็จะเป็นเสียงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น banana orange นะครับ นี่ก็สับไปสามทีก็จะเป็น banana sparking นะครับ อันนี้คือ banana เสียงจะ เหมือนไกมุ แต่เสียงมันจะเป็น banana อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็น orange อันนี้เป็น banana นะครับ เวลาจะถอดออกก็ดันขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ดึงออกแรงนิดนึงนะครับ ต่อไป องุ่นนะครับ ไม่มีเฟซเพจองุ่นนะครับ ใช้สังเกตสึไว้ก่อนนะครับ ใช้บอลลอนไปเลยไปเลยครับ เปิดองุ่นตรงนี้นะครับ เปิดอย่างนี้ อันนี้คือองุ่นนะครับ กดจะมีเสียง จะมีพุทโธนะครับ ก็คือ องุ่นนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมี3อันนะครับ คือปุ่ม1ปุ่ม2ปุ่ม3กดได้ปุ่มเดียวก็คือปุ่มอันแรกนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ลงไปเหมือนเดิมกับ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีเสียงอย่างนี้นะครับ
สวยดีสวยนะ
มีเสียงมีไฟ สีม่วงนะครับ นี่สับหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ เสียงนี้นะครับ ถ้าสองทีก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ เป็นตัวโอเลสนะครับ ก็ถ้าสับสามที ฟูโต sparking นะครับ แล้วก็ถ้าสี่ทีก็เป็นฟูโต sparking เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเราจะมาลองซันเกสึกันนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเมลอนนะครับ จะมีเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดนี้นะครับ ด้านเหมือนไกมุนะครับ จะมีเสียงสีเขียวนะครับ นี่นะครับ จะมีเสียงสีเขียวนะครับจะมีเสียงสีเขียวนะครับ จับหนึ่งทีครับ นี่คือเมลอนสการ์ดนะครับ แล้วก็ถ้าสองทีนะครับ นี่คือเมลอนออเรนจ์นะครับ นี่สามที นี่เมลอนสปาร์กิ้งนะครับ สี่ทีก็จะเป็นเมลอนสปาร์กิ้งเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ หุบหน้าเมลอนนี้ออกมานะครับ แล้วก็ล็อกไปเหมือนเดิมครับ
อืม
ต่อไปสตรอเบอรี่ เปลี่ยนเป็น faceplate ไกมุกนะครับ จริงๆเปลี่ยนเป็น faceplate ไหนก็ได้นะครับ เสียงก็จะต่างกันนะครับ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ เปิดสวิตช์ แล้วก็ดันขึ้นเหมือนบาลอนนะครับ นี่ครับ ล็อก on นะครับ แล้วก็สับนะครับ จะมีไฟสีแดงนะครับ
อืมนี่ก็สวยดีนะ
สวยไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็น ลูกสตรอเบอรี่เป็นแบบ อาวุธสตรอเบอรี่นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเนื้อสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็สับหนึ่งทีนะครับ เป็นอิชิโกะสการ์นะครับ แล้วก็ สับสองทีครับ เป็นอิชิโกะออเรสนะครับ แล้วก็สับสามทีครับ อิชิโกะสปาร์กิ้งนะครับ สี่ทีก็เป็นอิชิโกะสปาร์กิ้งเหมือนกันนะครับ ไปดูอันต่อไปกันนะครับ นั่นขึ้นยังไงนะครับ แล้วก็ใช้แรงเหมือนกันนะครับ ทุกอันใช้แรงนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นสับปะรดนะครับ นะครับ บอกแล้วจะมีเสียงนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้น ดัน ไม่ต้องดันขึ้นนะครับ ดันเหมือนอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ตรงนี้นะครับ ก็ล็อกออนนะครับ แล้วก็สับนะครับ อันนี้จะเป็นสับปะรด อันนี้เป็นเนื้อสับปะรดนะครับ สับหนึ่งทีนะครับ พอยสการ์ดนะครับ อันนี้2ทีนะครับ อันนี้ พอยออเรนนะครับ3ทีนะครับ พอยสปาร์กิ้งนะครับ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ดันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใช้แรงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปิดอันนี้นะครับ มีตัวเลขบอกนะครับว่า อันไหนเป็นล็อกไหนนะครับอันนี้ล็อก7นะครับ อันนี้ล็อก8นะครับ อันนี้ล็อก9นะครับ อันนี้ล็อก4ครับ อันนี้ล็อก6ครับ และอันนี้เป็นล็อก5ครับ ลองดูของ SG นะครับ อันนี้ Melon Energy ของ SG นะครับ กดข้างหลังนี้นะครับ เขียนว่า Energy 1 นะครับ นะครับ SG จะมีแต่เสียงไม่มีไฟนะครับ ก็แล้วก็กดลงไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้มันจะอาจจะหลุดได้นะครับลองเปิดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ นี่ Lemon Energy Sparking นะครับ นี่ก็อ่าน มันจะมีเขี้ยวตรงนี้ให้อ่านเปิดอยู่นะคะแต่ตรงนี้ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ เปิดง่ายนี้ครับ นะครับ แล้วก็2ทีครับ ข้อเสียของนี้ก็ต้องเป็นสับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ Lemon Energy Sparking นะครับ อันนี้มิกนะครับของไกมุนะครับ อันนี้จิมบาเลมอนนะครับ นี่ครับ ลูกเล่นก็หมดเท่านี้นะครับ ของ SG ก็น่าจะมีอันนี้ริวคิครับรูปหน้าริวคินะครับ
อือฮึ
มันเป็นรูปอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นมาริเออร์ดีเคทนะครับ สวยไหมครับ นี่มาริเออร์โอ๊ตนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น Mask Rider ไฟนะครับ นี่เป็น อังนะครับ จากเรื่อง Mask Rider โอ๊ตนะครับ เป็นคนเก็บเหรียญให้ โอ๊ตมาคนเป็นแปลงร่างเป็นโอ๊ตร่างต่างๆนะครับ อันนี้เป็น mango นะครับ อันนี้ ที่เรียกอินเวสออกมานะครับ อันนี้ ลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นแตงโมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกวอลนัทนะครับ นี่ คูกะนะครับ ไรเดอร์แรก ของยุค เฮเซ Rider เลยนะครับ นี่ก็เลมอนเอนจีไม่ได้เอาออกจาก ตัวเข็มขัดเลยนะครับ เก็บเหมือนเดิมนะครับ ก็ ใช้แรงออกมากเลยครับ SG ครับ ชอบคูกะที่สุดเลยครับ สวยมากเลยครับ นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีคูกะใส่เข้าไปเลยนะครับ กดตรงนี้ก่อนนะครับ จะมีเสียงคูกะครับ นี่จะไม่มีเสียงใส่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นขององุ่นนะครับ เสียงนี้นะครับ นี่สับหนึ่งทีนะครับ ไอ้ Dragon Form นะครับ อันนี้ Titan Form นะครับ
ครั้ง
เพกาซัสฟอร์มนะครับ ร่างสีเขียวนะครับ Dragon Form ก็น่าจะเป็นสีฟ้าครับ ก็เป็นสีฟ้านะครับ สี Titan Form เป็นสี ม่วงครับ Rising Form เป็นสีแดงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดันออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกเลยครับ อังก่อนนะครับ
อ่า
เป็นมือของอังนะครับ ข้างในก็จะเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญของอังที่แตกนะครับ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นอังถือเหรียญ ทากะคาโทบะแล้วก็บาตะนะครับ แล้วก็ กดนะครับ จะมีเสียงคำว่าอังนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ มีเสียงเลยนะครับ นี่นะครับ มีคำว่า Happy Birthday ด้วยนะครับแล้วก็มีเสียง middle นะครับ นี่ Orange Eye นะครับ อันนี้คือตัว I นะครับ มีแค่สองเสียงนี่นะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงออกยากนะครับ ใช้แรงแล้วนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวกันไปนะครับ ขอจบการรีวิว Mask Rider และเข็มขัดเซนโกคุไดเวอร์แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า Lock seed ไปเยอะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะมารีวิว Lock seed ที่เหลือนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย